มาชมบรรยากาศวันอาทิตย์ทุกคน ตลาดรถครับตลาดรถตลาดรถกมหนึ่งครับ บรรยากาศครับบรรยากาศ โอ้ยฝนตกอีกแล้ว ฝนตกมาเลยครับตกมาเลยวันอาทิตย์ ไปอยากอีกแล้วครับทุกคน โอ้ยอย่างแรงอย่างแรง โอ้มาแล้วมาแล้วบรรยากาศครับบรรยากาศฝนตกอีกแล้ว บรรยากาศตลาดรถวันอาทิตย์ ตลาดรถกมหนึ่ง มาชมบรรยากาศครับทุกคน มาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยอย่างแรงเลย